Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff.
ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับวันนี้นะครับใกล้เข้าสู่เดือนมีนาคมแล้วนะครับมีรถใช้ลงนากันหรือยังนะครับวันนี้เรามาครับรีวิวนะครับสินค้ากันอีกรอบหนึ่งครับจริงๆรีวิวไปหลายรอบแล้วรถรุ่นนี้นะครับแต่ว่าก็ห่างหายไปสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยววันนี้มาพาชมกันนะครับลูกค้าเพิ่งขึ้นร้านมาจองสดๆร้อนเมื่อกี้เลยนะครับวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้เองนะครับก็ ลูกค้าจากอำเภอดอนจานนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มาจองมัดจำไว้แล้วนะครับวางเงินมัดจำแล้วก็เตรียมจะส่งกันนะครับกับคันนี้นะครับ NT 542นะครับ อิเซกิ 42 แรงม้าคันนี้นะครับเดี๋ยวมาชมกันว่า มีจุดเด่นนะครับจุดปังอะไรกันบ้างนะครับกับรุ่นนี้นะครับทำไมถึงเป็นที่ฮิตยอดนิยมกันนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่เปิดตัวมาเลยก็ว่าได้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ติดตลาดนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับอ่ะ นะครับเอาแบบ ไวๆแล้วกันนะครับ NT 542 ตัวนี้นะครับขนาดนะครับแรงม้า 42 แรงม้านะครับเครื่องยนต์ 3 สูบพร้อมเทอร์โบนะครับก็ให้แรงบิดนะครับสูงนะครับความจวดจ้าดนะครับมีอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับแน่นอนเรื่องของเทอร์โบนะครับเข้ามาช่วยในเรื่องของการอัดอากาศนะครับทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อ่ะจุดต่อมานะครับสำหรับลูกค้าที่กังวลเรื่องของการลงนาหรือการ จะเป็นนาเปียกหรือนาแห้งก็ตามนะครับก็สิ่งหนึ่งที่เรากังวลก็คือเรื่องของความร้อนสะสมในคานนะครับตัวนี้นะครับถูกแก้ออกมาเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับเป็น คานหน้านะครับขนาดใหญ่นะครับลองก้มไปดูครับกล้อง คานหน้าขนาดใหญ่นะครับ มาพร้อมกับรูระบายนะครับแรงดันนะครับด้านล่างนะครับซึ่งต่อท่อขึ้นมานะครับเป็นท่อหายใจแล้วกันเรียกภาษาบ้านๆเราก็คือเป็นเหมือนตัวที่ระบายแรงดันนะครับทำให้คานหน้านะครับสามารถระบายความร้อนออกมาได้นะครับซึ่งประโยชน์ของมันนะครับก็คือเรื่องของการลดแรงดันในคานนะครับ ลดการสึกหรอโอกาสความร้อนสะสมทำให้ซีลนะครับมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นดังนั้นถ้าท่านดูแลได้ถูกนะครับรถคันนี้แน่นอนใช้ได้อย่างยาวๆแน่นอนนะครับอ่ะ จุดต่อมาครับจุดต่อมานะครับดูจากระดับความสูงนะครับ ใต้ท้องนะครับ ระดับความสูงแน่นอนครับว่าเราออกแบบมาให้สามารถข้ามคันนาได้อย่างง่ายๆนะครับกับรถรุ่นนี้นะครับความสูงรัศมีใต้ท้องเนี่ยประมาณ40 เซนนะครับดังนั้นคันแทนานะครับก็จะสูงจะต่ำนะครับเราขึ้นได้อย่างแน่นอนสบายๆนะครับห้องโดยสารนะครับกว้างขวางนะครับสะดวกสบายนะครับกว้างขวางสะดวกสบายนะครับ เกียร์นะครับ synchro shuttle นะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับการเดินหน้าถอยหลัง ทำได้อย่างสะดวกนะครับ PTO นะครับตัวปั่นนาของเรานะครับมี2รอบนะครับก็คือมี540 กับ 750 นะครับดังนั้นสามารถเลือกใช้ได้นะครับตามความเหมาะสมของพื้นที่ของเรานะครับพื้นที่ของเรานะครับสามารถเลือกใช้ได้นะครับ ล้อยางดอกยางนะครับขนาดใหญ่นะครับดูครับร่องลึกนะครับตะกุยได้อย่างแน่นอนครับได้ทุกสภาวะพื้นผิว นะครับ และจุดสุดท้ายนะครับด้านหลัง นะครับด้านหลังนะครับระบบไฮดรอลิกนะครับยกหลังนะครับระบบการยกนะครับยกน้ำหนักได้ 1,000 กิโลกรัมหรือ 1 ตันนะครับดังนั้นอุปกรณ์ต่อพ่วงที่เกี่ยวข้องกับงานนาหรืองานไร่ขนาดเล็กๆเราก็สามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปลูกมันเครื่องปลูกอ้อยขนาดเล็กเราก็ยกได้เหมือนกันนะเพราะว่าตัวนี้ยกน้ำหนักได้ถึง 1,000 กิโลกรัมนะครับ ส่วนฐานล้อหลังนะครับเราสามารถปรับได้ 3 ระดับนะครับไม่ว่าจะเป็น งานที่เกี่ยวข้องกับไม่ว่าจะเป็นงานไร่นะครับหรืองานที่เป็นปลูกผักอย่างมะเขือเทศหรือปลูกแตงโม ปลูกมันนะครับเราสามารถขยับร่องได้นะครับก็เหมาะสมกับการใช้งานนะครับซึ่งท่านสามารถทำได้เพียงคนเดียวง่ายๆเองนะครับที่บ้านนะครับ นะครับ พร้อมกันนี้นะครับรถคันนี้ยังรับประกันนะครับสูงสุดถึง2ปีนะครับใช้กันไปยาวๆนะครับไม่ต้องกลัว พังนะครับซึ่งเรามีทีมช่างนะครับไว้คอยบริการนะครับออกไปดูแลท่านถึงบ้านเลยนะครับหรือท่านจะเป็นการสั่งซื้ออะไรผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับเรามีหมดนะครับส่งเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับก็ร้านค้าออนไลน์ก็เยอะแยะไปนะครับแล้วก็รวมถึงติดต่อมาที่ศูนย์เราก็มีจำหน่ายอยู่เช่นกันนะครับฝากไว้กับอีกหนึ่งรุ่นครับ อิเซกิ NT542 คันนี้นะครับ โปรโมชั่นนะครับของทางร้านเรานะครับในเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมนี้นะครับในปี 2567 นี้ก็คือแถมผานหลัง 1 ชุดนะครับแถมอุปกรณ์ต่อพ่วงหลัง 1 ชุดก็คือเป็นผาน 5 จาน 22 นิ้ว 1 ชุดให้ไปเลยนะครับแบบจุกๆรับโปรช่วยดันช่วยดาวยังรับผานไปอีกด้วยนะครับฝากไว้ท่านที่สนใจนะครับโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เบอร์ 089 นะครับ 576 1986 ครับขอบคุณครับ